สวัสดีพี่น้องมื้อนี้คำหลาสิพามาเที่ยวงานนี่งาน นั่นโรตารี่แฟร์นะเจ้าค่ะเพราะว่าวันนี้เปิดเป็นวันแรกเจ้าค่ะแล้วก็คืนนี้ก็จะมีเสกโลโซนำในพี่น้องเมืองอยู่ข้างในมีของขายหลายหลายพี่น้องเดี๋ยวคำหลาจะพาไปเบิ่งข้างในพี่น้องปะไปกัน นี่
ฝากด้วยนะ
มาดูเจ้าค่ะนี่สวัสดีค่ะนี่อันนี้ร้านนี่
เจ๊แดงใหญ่ยาวเจ๊เดินทะเลเดือดจ้า
ร้านเนี่ย เจ๊ยาเจ๊เดือนยำทะเลเดือดนี้
ที่รักตอนนี้เราเปิดสาขาขุนหารด้วยนะเป็นร้านใหญ่อลังการเลยนะวัดศรีขุนหารอลังการมาก
ใช่ไหมคุณหารนะ เอ้าวันนี้เราออกมาอยู่ข้างนอกเลยเหรอ
วันนี้แบบว่า on tour on tour มาอยู่ข้างนอก
นี่ โอ้โอเคเดี๋ยว คาราจะพามาดูนี่ร้านยำเจ๊เดือนนี่ร้านดังในTikTok ใช่ไหม
ชิมก่อนชิมก่อนกุ้งแช่น้ำปลาบิ๊กนุก
นี่ เดี๋ยวพามาดูนี่อันนี้พวกกับนี่เบิ้งพี่น้องเบิ้งของร้านเขาหลายหลายเบิ้งนี่อันนี้นี่
นี่
ปูก็เพิ่งลงใหม่ๆนะเจ้าค้านี่
มากินกุ้งแช่น้ำปลาหน่อย
นี่ดูนี่อุ้ย
อันนี้ยำไข่120 บาทสี่ไข่
อัน สี่ไข่
จ้ะไม่รวมไข่คนขายนะจ๊ะ
ปลา ใช่ไหม ดูดิดูพี่น้องจะเบิ้งนี่น่ากินมากอันนี้120แล้วก็มีกุ้งด้วยนะเจ้าค้ามีกุ้งด้วยเบิ้งเถอะแซลมอนพี่น้องจะเบิ้งนี่ป้าดเปิ้นเพื่อก็เห็ดอารังแท้ จะมีอีกสะ
อันนี้ยำกุ้งแช่น้ำปลา
อันนี้กุ้งแช่น้ำปลานี่
นี่อันนี้เป็นแบบเมนูใหม่เมนูใหม่ แต่เราแช่จริงๆนะไม่ได้เอากุ้งสดมาแบบว่าวางขายเลยนะ
ใช่ไหม
ที่รัก อยากให้ชิม
การันตีเลยว่าร้านนี้อร่อยจริงแซ่บจริงๆแล้วก็จะมีอีกสาขาหนึ่งอยู่ที่ขุนหาญใช่ไหมพี่
ขุนหารเนี่ยจะเป็นร้านอาหารทะเลแบบปิ้งย่างเผาแบบอลังการเลยเป็นอาหารทะเลสดตอนนี้ดังมากในขุนหารนะจ๊ะ
โอเค
แล้วก็เปิดเป็นบุฟเฟ่ต์ก๋วยเตี๋ยวไก่มาระข้าวมันไก่ขนมจีนน้ำยาเป็นแบบบุฟเฟ่69 บาทว่างๆไปนะว่างๆแวะไปที่ร้านหน่อย
โอเคจ้าเดี๋ยวจะแวะไปขุนหารอยู่ขุนหารเนาะ
อยู่ขุนหาร
นี่มาเบิ้งพี่น้องร้านเพิ่นนี่มืออันนี้ก็จะมีหอยนางรมก็มีนะเจ้าค่ะนี่หอยนางรมอยู่ที่3กระปุก100 บาทเจ้าค่ะเบิ้งพี่น้องเบิ้งนี่เบิ้ง ร้าน
นี่เดี๋ยวชิมก่อนชิมยำกุ้งแช่น้ำปลาก่อน
ร้านเจ้าดังใน TikTok ก็เจ้าค่ะจะมาทุกงานค่ะเจอทุกครั้งคือเจ๊เดือน ดูดิเบิ้งพี่น้องเบิ้งบรรยากาศ มาเดินดูข้างในนี้จะมีเก่าลัดด้วยเจ้าค่ะจะมีเจ๊เหมยด้วยนี่แล้วก็จะมีพวกอะไรเนี่ย จะมีพวกของฝากด้วยนะเจ้าค่ะพี่น้องเบิ้งคนแบบหลายข้างในเบิ้งดิล่ะนี่ร้านนี้ก็จะเป็นร้านไก่นี่ ร้านไก่ยังนี่อุ้ยร้านไก่นี่เข้ามาทุกปีเลยเจ้าค่ะดูดิ ร้านนี้มาทุกปีด้วยของไก่ร้านนี้อร่อยพ่อค้าก็อร่อยพ่อค้าก็แซ่บเจ้าค่ะดูเจ้าค่ะนี่ คนกำลังหลายได้พี่น้องมื้อนี้วันนี้อาจจะมีเสกโลโซด้วยนะเจ้าค่ะคืนนี้ค่ะเบิ้ง นี่เบิ้ง นี่ดูขนมก็มีนะเจ้าค่ะขนมนี่ขนมยังนี่ป้าดลูกตุ่ม10 บาทนะเจ้าค่ะนี่ นี่ สภาพยางเลาะเบิงของกินพี่น้องนี่แล้วก็จะมีพวกนี่ไงผัดเส้นเจ้าค่ะ ผัดเส้น อันนี้มีหมูปิ้งก็มีนะคะหมูปิ้งนะจิ้มแจ่วหมูปิ้งจิ้มแจ่ว แล้วก็จะมี มีไข่ปลาหมึกพี่น้องไข่ปลาหมึกทอดนะเจ้าค่ะดูนี่นี่ ไข่ปลาหมึกทอดเจ้าค่ะเจ้านี้คือน้ำจิ้มอร่อยดูดิ นี่ นี่แม่ค้านี่ร้านนี่นะ ร้านหมึก พี่น้องจะเบิ้งไข่กระเจ้าเบิ้งปาดไข่แบบอลังนี่อันนี้แม่ค้านี่แม่ค้าคนสวยนี่ นี่ ได้กับมีขนมด้วยเอ้ยขนมมัน ขนมนี่ก็น่ากินนะ เป็นตะกินให้พี่น้องเบิ่งนี่ เดินไปเรื่อยๆเจ้าค่ะอันนี้ก็จะเป็นทาโกยากินะเจ้าค่ะทาโกยากิเจ้าค่ะ ทาโกยากินะเจ้าค่ะ คนหลายแห้งพี่น้องมือแรกคนหลายแห้งเพราะว่าวันนี้จะมีเสกโลโซมาคืนนี้นะเจ้าค่ะเต็มวงเจ้าค่ะ ดู คันนี้ก็จะเป็นร้านเสื้อผ้านะเจ้าค่ะนี่ร้านเสื้อผ้าก็มีกางเกง ด้วยเบิ่ง เสื้อผ้ากางเกงแล้วก็จะมีอันนี้คือจะเป็นร้านเคสโทรศัพท์นะเจ้าค่ะร้านเคสโทรศัพท์พี่น้องนี่ ร้านเคสโทรศัพท์นี่ร้านนี้ก็กางเกงก็สวยเบิ่งนี่สไตล์วัยรุ่นเลยเจ้าค่ะนี่ ผู้ชายผู้หญิงมีหมดนะเจ้าค่ะนี่ เดินไปเรื่อยๆเจ้าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นร้านเจาะหูร้านเจาะสะดือนะเจ้าค่ะนี่ร้านเจาะหูร้านเจาะสะดือเจ้าค่ะนี่ร้านขายของเล่นก็มีนะคะของเด็กๆสำหรับเด็กๆ เสื้อผ้าแฟชั่นมีหลายๆพี่น้องเสื้อผ้าแฟชั่นจะมีทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะเจ้าค่ะดูดิเบิ่งกระโปรงเฮ็ดตะมูเตมิพี่น้องเบิ่ง นี่ตะมูเตมิ มีร้าน gift shop ก็มีนะเจ้าค่ะเมือง gift shop พี่น้องร้าน gift shop ทุกอย่าง20 บาทนะเจ้าค่ะเบิ่งพี่น้อง นี่ถ้าใครสนใจ gift shop ก็สามารถแวะมาดูได้ที่ งานโรตารี่แฟร์นะเจ้าค่ะนี่อันนี้เป็นมื้อนี้เป็นมื้อแรกที่พี่น้องเบิ่งนี่ วันนี้เป็นวันแรกนะคะคนเยอะมากเจ้าค่ะ ร้านแว่นตาก็มีแล้วก็ ร้านรองเท้าพี่น้องเบิ่งร้านรองเท้าเจ้าค่ะร้านรองเท้าคือใหญ่มากพี่น้องเบิ่งนี่แหละ ร้านรองเท้าดูเด็กหน่อยก็มาเที่ยวหลายๆพี่น้องเบิ่ง อุ้ย นี่เด้ร้านกระเป๋าพี่น้องนี่ร้านกระเป๋าก็มีถูกๆกระเป๋าราคาถูกๆมากเจ้าค่ะเบิ่งผู้ชาย อุ้ยดีจริง นี่แล้วก็จะเป็นร้านไอศครีมก็มีนะเจ้าค่ะนี่ ร้านของเล่นพี่น้องเบิ่ง แต่ว่าเสื้อผ้าหลายหลายเลยพี่น้องเสื้อผ้ากับเคสโทรศัพท์มี แทบทุกหม่องมีแต่ร้านโทรศัพท์กันนี่ร้านของกินก็มีอยู่อยู่โซนข้างในก็จะมีนะเจ้าค่ะนี่กำลังสิพายางเข้าไปเบิ่งข้างในพี่น้อง สุดซอยฝั่งนู้นก็มีนะเจ้าค่ะนี่ นี่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นร้านขนมโคกนะเจ้าค่ะนี่ขนมโคก ขนมโคกเจ้านี้อร่อยเขาบอกนี่ สวัสดีค่ะ เป็นไรพี่ เหรอ อัดคลิปอยู่ นี่ร้านน้ำคือน้ำร้านนี้อร่อยนี่ ชาไทยชาเขียวนะเจ้าค่ะนี่ อันนี้จะเป็นร้านอ่ะอุ้ยอันนี้จะเป็นชาบูเสียบไม้นะเจ้าค่ะนี่มึงชาบูเสียบไม้พี่น้องมึงแบบหลายนี่ ขายไม้ละ10 บาทใช่ไหม นี่ดูดิไม้ละ10 บาทไม้ใหญ่มากเจ้าค่ะมึงไม้ใหญ่ๆพี่น้องไม้ละ10 บาทมึงไม้ละ10 บาท นี่เป็นชาบูเสียบไม้นะเจ้าค่ะ งานมือแรกกับคนกะหลายหลายพี่น้องเบิ่งนี่ คนเยอะเจ้าค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านอะไรก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตนะเจ้าค่ะนี่ก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตนะเจ้าค่ะก็จะมีข้าวปุ้นน้ำพี่น้องจะมีข้าวปุ้นน้ำแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวน้ำนี่ นี่ร้านนี้นี่ เบิ่งบรรยากาศในงานพี่น้องเบิ่ง คนเริ่มย่างหลายเลยพี่น้อง คืนนี้แหละมันสีม่วนเพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็จะสิมีเสกโลโซพี่น้อง มานิชาจะพาเดี๋ยวจะพาไปดูโซนข้างในนะเจ้าค่ะ นี่เบิ้งนี่ นี่ไงอุ้ยอันร้านนี้ร้านประจำของคำหลาพี่น้องนี่ร้าน น้ำผลไม้ปั่นนี่ ผลไม้ปั่น ดูเจ้าค่ะเบิ้งนี่ ผลไม้ปั่นนี่เบิ้งพี่น้องเบิ้งนี่ นี่ อุ้ยอันไม่แต่น้ำไปตะกินพี่น้องเบิ้งโกโก้เขาไปตาแสบแต่เบิ้ง ชานมไต้หวันนะจ๊ะคะโกโก้โอวัลตินดูสิ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแชมป์ลูกชิ้นหม้อไฟป้าด เอาก็ไปตะกินแต่เบิ้งอุ้ยอารางมึงดิล่ะนี่ลูกชิ้นเจ้านี้คือดูดิไม้ละ5 บาทไม้โอ้โหไม้บักไงพี่น้องมึงอันนี้คือไม้ละ5 บาทและไม้ละ10 บาทนะเจ้าค่ะเบิ้ง ป้าดอันนี้ไม้ละ25 บาทพี่น้องมึงไม้ใหญ่ๆนี่เบิ้งที่ละน้ำจิ้มรสเด็ดเบิ้งดูเจ้าค่ะ เบิ้งไปตะกินแห้งอันนี้ก็ผัดเส้นผัดมาม่าเนาะคุณแม่น้องดูดิ นี่คุณ อันนี้ผัดอันนี้มาจากไหนครับคุณแม่ สมุทรปราการนี้ดูดิดูเส้นนี่แวะมาอุดหนุนคุณแม่ด้วยนี่ดูดิ อร่อยนะเดี๋ยวหนูมาพี่ก็ได้ นี่ลูกชิ้นพี่น้องอุ้ยนี่ไงร้านที่ทุกคนตามหาคือจะเป็นร้านขนมจีนจากปากใต้นะเจ้าค่ะเมืองตรังเบิงนี่ร้านนี้คือจะมาทุกปีเจ้าค่ะ เบิง ขนมจีนจะมีบุฟเฟ่ผักพี่น้องเมือง มาดูผักเจ้าค่ะแล้วก็ดูขนมจีนเมืองขับปุ้นพี่น้องเมืองหมอใหญ่ๆเมืองผักเต็มที่เจ้าค่ะนี่ แล้วก็จะมีที่นั่ง เต็มอารามพี่น้องเมืองที่นั่งกว้างขวางนะเจ้าค่ะเมือง มีบอลนางแบบหลายพี่น้องเมืองแล้วก็จะมีหนุ่มๆคอยบริการตลอด 24 ชั่วโมงนะเจ้าค่ะนี่เหมาะสำหรับสาวๆหรือ LGBTQ นะคะที่ชอบผู้ชายก็ต้องมากินร้านนี้เลยเจ้าค่ะ นี่แล้วก็จะมีบาร์บีคิวนะเจ้าค่ะบาร์บีคิวแล้วก็ไก่ซอสเกาหลีก็มีนะเจ้าค่ะ ไก่ซอสเกาหลีก็มีนะเจ้าค่ะดู นี่แล้วก็จะเป็น ถังหูรูปผลไม้เคลือบน้ำตาลเจ้าค่ะ เบิ่งเล็กหน่อยมักได้พี่น้องแบบนี้เบิ่ง นี่ อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้จะเป็นไส้กรอกอีสานนะเจ้าค่ะไส้กรอกอีสานตาเบิ่งไส้กรอกอีสานนี่กับคุณแม่นี่คุณแม่ไส้กรอกอีสาน มาเบิ่งฟังปีก็จะเป็นเกาลัดนะเจ้าค่ะเกาลัด อันนี้จะเป็นเกาลัดนะเจ้าค่ะเอ้า อันนี้กับมีดพี่น้องอันนี้นกค่ะ เป็นนกกระทาหันนะเจ้าค่ะนี่นกกระทาหันดูสิ น่ากินมากเจ้าค่ะ นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นแมลงทอดนะเจ้าค่ะจะเป็นแมลงทอดพวกดักแด้พวกกุ้งไม่เอามึง อันนี้ เบิ่งกุ้งคนโตใหญ่ๆพี่น้องมึงกุ้งแกตัวใหญ่มาก นี่มาฟังอีกจะเป็นโดนัทพี่น้องโดนัทแล้วก็จะเป็นตีน้อยทะเลดองตีน้อยทะเลดองนะเจ้าค่ะ ตีน้อยทะเลดองนี่ อันนี้จะเป็นหมาล่าหมาล่ารสเด็ดนะเจ้าค่ะหมาล่า ร้านค้าหลายหลายเลยพี่น้องเจ้าเบิ้งที่หลังเบิ้ง ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกอันนี้เนี่ยไอศครีมแล้วก็จะเป็นพวกปลาโป่งปลาลูกโป่งพี่น้องเบิ้งยิ่งปุงยิ่งปืนมีเบิร์ดได้พี่น้องนี่เบิ้งตุ๊กตาพี่เตโตยังไงพี่น้องเบิ้ง20 บาทเบิ้งมันมีแต่ตัวใหญ่ๆดูเจ้าค่ะดู นี่ไงฝั่งนี้ก็จะมีเป็นจะมีตู้คีบตุ๊กตาก็มีนะเจ้าค่ะพี่น้องเบิ้ง อันนี้คือจะเป็นตู้คีบตุ๊กตานะเจ้าค่ะนี่ที่อยู่ภายในงานนี่ตู้คีบตุ๊กตาแล้วตัวที่10 บาท ตัวที่10 บาท นี่อีกอย่างนี่เราจะเห็นว่าอันนี้จะเป็นเอเลี่ยนบ่ เอเลี่ยนดูสิ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอะไรอ่ะเป็นยังนี่ ลูกแก้วพาโชคนะจ๊ะลูกแก้วพาโชค นี่ฝั่งนี้จะมีปลาโป่งด้วยปลาโป่งพี่น้อง นี่ ปลาโป่ง
เอาไปดอกหนึ่งพี่เอาไปดอกหนึ่ง
งานปีนี้งานใหญ่แล้วเจ้าค่ะแล้วก็ร้านค้าจะเยอะมากร้านค้า อันนี้เดี๋ยวยิงปืนพี่น้องเบิ่งอันนี้จะยิงปืนค่ะยิงปืนยิงปืน อันนี้ปลาโป่งนะเจ้าค่ะจะเป็นปลาโป่งนี่เป็นปลาโป่งสำหรับผู้ได้มักปลาลูกโป่งกับผ้าผู้สาวผู้บ่าวมาป่าโป่งถ้ามาก็จะมาเจอหนุ่มหล่อ เพราะว่าจะมีหนุ่มหล่อคอยบริการตลอด เอาอีกอย่างนี่ นี่ อันนี้อะไรเนี่ยเอาอันนี้จับเบอร์จับเบอร์ จับ อันนี้อาจจะเป็นจับเบอร์ นี่ อันนี้จะเป็นโอ้ยของเล่นหลายพี่น้องของเล่นเยอะมากเจ้าค่ะดูดู ของเล่นเยอะมาก นี่ของเล่นเยอะมากเจ้าค่ะปีนี้ดูดิ อันนี้ก็จะเป็นกล่องจุ่มสิเป็นกล่องจุ่มพี่น้องเบิ่ง กล่องจุ่มนะเจ้าค่ะ
ตัวใหญ่จ้าเลือกได้เลยค่ะ
นี่ฝั่งนี้จะเป็นบิงโกนะเจ้าค่ะบิงโก บิงโกบิงโกบิงใจ
แล้วไปต่อจากสู้ต่อขอวิ่งได้เราก็วิ่งได้นะจ๊ะ4ใบ50
ค่ะ
10ใบ80 บาทนะ
นี่
4ใบ50 10ใบ 80 บาทจ้ะ
แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็น หมึกย่างอุ้ยดูหมึกย่างเขาเปลี่ยนตะกินให้พี่น้องเบิ่งนี่
แล้วไปต่อสู้ต่อค่ะ
หมึกย่างดิ
Let it go จะไม่ได้เลยนะด้านหน้า
หมึกย่างไม้ละ 10 บาทดูสิไม้ละ10 บาทคือไม้ใหญ่มากเจ้าค่ะดูสิ
Let it go จะได้จ้า 4 ใบ 50 10ใบ 80 บาทจ้ะ4 ใบ50
10 บาทใหญ่มาก นี่
10ใบ80นะ
แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นมะม่วงมะม่วงยังนี่มะม่วงเบานะเจ้าค่ะพร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดดูสิ มะม่วงเบาเจ้าค่ะ
เอาตัวไหนลูก
ดูดิมะม่วงเบาจะมะม่วงปลากรอบนี่ดูดิ
เดี๋ยวนั่งนึงต่อได้นะพี่นะเดี๋ยวเข้ามาก็ได้
เบิ่งเบิ่งพี่น้องถ่ายคลิปพี่
เอาเป็ด
มะม่วงเบาแล้วก็อันนี้จะเป็น
ให้น้องหน่อยจ้า
อันนี้ชาไทยนะคะ ชาชีสพี่น้องเบิ่งนี่
เดี๋ยวเราจะเป็นนะลูกนะ เดี๋ยวเรียกของเราจะเป็น
นี่ ดูน่ากินมากชาไทย
และนี่ก็จะได้เลยจาก4ใบ50 10ใบ 80 บาทนะก็เลยจ่ายได้เลยนะ
นี่เห็นไหมเขาบอกว่าอะไรเฮ้ยเข้มข้นนอนไม่หลับใช่ไหมเอออันนี้อ่ะพี่มาจากไหนคะนี่อยู่ที่ไหน
เอาเป็ด
อ๋ออยู่แถวนี้เลยดิ
น้องเอาเป็ด
โอเค เดี๋ยวหนูออกมาถ่ายคลิปก่อน
เชิญนั่งเลยจ้าด้านหน้าด้านนอกนะโต๊ะไหน
นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ว่างเชิญนั่งได้เลยนะเคาน์เตอร์ไหนไม่พี่ไม่โกเชิญได้นะพี่นะ
เจ๊ไก่ก๋วยเตี๋ยวแชมป์นะเจ้าค่ะนี่นี่นี่
และจำได้เบอร์ได้เลยจ้า
ก๋วยเตี๋ยวนี่
4ใบ 50 10ใบ80 บาทนะ
แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นนี่ลูกชิ้นทอดพี่น้องลูกชิ้นทอดเจ้าค่ะ
เขาเลยจ้าได้เลยนะด้านหน้าด้านนอกนะยินดีต้อนรับจ้า
อยู่ฝั่งพุ่นก็มีที่พี่น้องขายของแต่ว่ามายางพกี่ขาดป้าลูกชิ้นขึ้นใหญ่นี่ท่าเบิง
ใบ 80 บาท
ลูกชิ้นคือใหญ่มากเจ้าค่ะ เบิงเบิง นี่ชาไทยร้านนี้ต้องอร่อยเจ้าค่ะจัดไปเลย2 แก้วจุกๆนี่ค่ะดูสิ
ใบ50 10ใบ 80 บาทจ้า
นี่ อันนี้คำราชจะพาเข้ามาดูหน้างานแล้วเจ้าค่ะ ลานคอนเสิร์ตเจ้าค่ะ
เดี๋ยวพี่โกจะได้เลยนะ4ใบ50 10ใบ80 บาทจ้า
ลานคอนเสิร์ตนะเจ้าค่ะ นี่ ลานคอนเสิร์ตทางเข้าก็จะมีพวกของเล่นเหมือนกันเจ้าค่ะ ของเล่นพี่น้องเบิ้ง นี่ เราอาจจะมีของเล่นด้วยบ้านผีสิงก็มีนะเจ้าค่ะ อันนี้จะเป็นที่ขายบัตรนะเจ้าค่ะ วันนี้จะเป็นคอนเสิร์ตของเสกโลโซเต็มวงนะเจ้าค่ะในจำหน่ายบัตร บัตรยืนอยู่ที่350ราคาบัตรยืนอยู่ที่350 บาท นี่จะพาไปดูเวทีเจ้าค่ะ ดูเจ้าค่ะนี่อาจจะเป็น อันนี้จะเป็นทางเข้านะคะนี่ อันนี้จะเป็นทางเข้าเจ้าค่ะทางเข้า นี่ อันนี้จะเป็นทางเข้า อันนี้จะเป็นโซนเวทีนะเจ้าค่ะ โซนเวทีเสกโลโซ แล้วก็มาก็ได้ อันนี้คุณพี่ใช่ไหมเนี่ยขายบัตรเนาะคุณพี่ขายบัตรใช่ไหม อัดคลิปลง YouTube ดูอัดคลิปลง YouTube ทีมงานโรตารี่แฟร์ ทีมงานโรตารี่ดูดิ ไปดึงหนูขอถ่ายคลิปไปเด้อ อันนี้จะเป็นโซนด้านในนะเจ้าค่ะนี่ใครสามารถก็จองบัตรเข้ามาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้สวัสดีคือพี่อันนี้ นี่ ดูนะคะนี่อันนี้คือโต๊ะข้างในเนี่ยเจ้าค่ะมันมีทั้งหมดกี่โต๊ะพี่ มันจะมีบัตรอยู่ที่อะไร5,000ใช่ไหม จะมีราคาอยู่ที่5,000แล้วก็อะไรอีก
วี5,000แล้วก็3,000แล้วก็2,400ครับ
ค่ะ อ๋อโอเคค่ะแล้วก็บัตรยืนอยู่ที่350โอเคนี่
ใช่ครับใช่ครับ
ส่วนบรรยากาศงานมันมีถึงวันที่เท่าไหร่คะ น่าจะกับ มันมีสักมือ6-7 มืออยู่บ่หรือว่า8 มือมั้งแมนนี่
แมน 6-7 หมื่นอยู่ครับ
อันนี้จะเป็นโซนด้านในเจ้าค่ะคอนเสิร์ตมีเกือบทุกวันนะเจ้าค่ะดูนี่ กับทีมงานโรตารี่เจ้าค่ะดูข้างในนี่ นี่ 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 ฝั่งนี้ก็จะเป็น สวนสนุกนะเจ้าค่ะนี่เบิ้ง สวนสนุกพี่น้องเบิ้งนี่ บ้านผีสิงก็มีนะเจ้าค่ะบ้านผีสิง จะมี จอยมอเตอร์ไซค์ด้วยนะเจ้าค่ะมีหอดรถไฟพี่น้องเบิ้งรถไฟก็มีนะเจ้าค่ะ นี่รถไฟแล้วก็จะมีสวนสนุกมีชิงช้าสวรรค์ผ้าเพื่อนพี่น้องเบิ้ง วิชามานี่ มาดูเด็ก เบิ้ง รถไฟสิบต่ำใครบอกพี่น้องเอาจะเบิ้ง นี่เดินเข้ามาจะมี บ้านลมด้วยนะเจ้าค่ะนี่บ้านลมเจ้าค่ะนี่บ้านลมก็มีนะเจ้าค่ะเมืองรถไฟกับมีด้วยพี่น้องรถไฟนี่ รถไฟมาหานะเธอดูสิ คนหลายได้พี่น้องมือแรกในเมืองแต่ละภายในงานคนเยอะมากเจ้าค่ะ นี่ เบิ่งเมืองนิดหน่อยเบิ่ง อันนี้ก็จะมีหมึกยักษ์มีหอดม้าหมุนพี่น้องหมึกยักษ์ม้าหมุนกับมีนี่ อันนี้จะเป็นอะไรนี่ รถเอียงพวกน้อง เด้งดึงก็มีนะเจ้าค่ะเด้งดึง จะมีเด้งดึงด้วยค่ะ ของเหรียญอยู่ข้างในหลายหลายพี่น้องเมืองข้างใน นี่พบกับนี่ พบกับคนดังอยู่แล้วในข้างในสวัสดีค่ะเอ้าวันนี้พาเด็กๆมาเที่ยวเหรอ สวัสดีค่ะหนุ่มหล่ออะไรเนี่ยสุรินทร์เหรอ วันนี้จะมาดูเสกโลโซไหมเนี่ย ไม่พลาด เด็กๆนี่เด็กๆนี่
เมื่อกี้ไฟดับไง
ใช่ไหมนี่
ไปเที่ยวญี่ปุ่นเป็นไงบ้าง
หนาวหนาวมากตอนนี้หนาวมาก ละเดี๋ยวไปก่อนเดี๋
ไม่เอาหิมะมาฝากผมบ้างอ่ะ
ยวอัดมาว่าลงวีโอ อุ้ยบ้านลมก็มีนะจ๊ะคะบ้านลมเหรอ
แต่บ้านรถไฟดับ
นี่ บ้านลมไฟดับเหรอเดี๋ยวก็ติดเพราะว่าไฟก็ใช้ไฟเยอะ นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นตุ๊กตาระบายสีนะเจ้าค่ะนี่ ระบายสีระบายให้ฉ่ำๆไปเลยเจ้าค่ะนี่ บ้านลมเด็กเยอะมาก แล้วก็ปีนี้อ่ะงานปีนี้คือบอกเลยว่าคนเยอะมากเจ้าค่ะ คนเยอะแล้วก็หนึ่งร้านขายของจะเยอะมาก จะเยอะกว่าทุกปีนะเจ้าค่ะเพราะว่า แล้วก็ปีนี้จะเป็นคอนเสิร์ตพิเศษเจ้าค่ะ คอนเสิร์ตพิเศษมีแต่คนดังๆมาได้พี่น้องมึง นี่ นี่ป้าตุ๊กตา นี่ นี่โซนนี้ก็จะเป็นเนี่ย เป็นพวก อันนี้จะเป็นน้องอะไรนี่ น้องแกะน้องแพะน้องกระต่ายก็มีนะเจ้าค่ะเบิ้งนี่นี่ถ้าใครสนใจจะซื้อไปเลี้ยงก็มาร้านนี้เลยเจ้าค่ะเบิ้งนี่นี่ นี่ อันนี้คือตู้คีบตุ๊กตาเจ้าค่ะ ตู้คีบตุ๊กตาคีบจงคีบใจนะเจ้าค่ะเบิ้งนี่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 แหละ นี่แหละพี่น้องนี่แหละ บรรยากาศภายในงานก็ประมาณนี้แหละเจ้าค่ะดูดิพี่น้องเบิ้งนี่เด็กหน่อยก็ล่าลายเบิ้งของเหรียญมึงติล่ะนี่นี่ลูกโป่งลูกโป่งเต็มเลยเจ้าค่ะเบิ้งอย่าลืมแวะมาเที่ยวกันนะเจ้าค่ะงานโรตารี่แฟร์เริ่มตั้งแต่วันนี้ จนกว่าจะถึงประมาณมีหอดกับ10กว่ามื้อเลยพี่น้องประมาณ ไม่7-8 วันประมาณนี้แหละเจ้าค่ะนี่แหละนี่แหละ แวะมาเที่ยวกันเยอะๆนะเจ้าค่ะแล้วก็ภายในงานก็จะมีคอนเสิร์ตเกือบทุกวันนะเจ้าค่ะมีคอนเสิร์ตมีการประกวดร้องเพลง แล้วก็มีกิจกรรมอีกมากมายหลายอย่างนะคะ ให้ดูมาเบิ้งมันอันนี้โอ้ยน้องหมูแคะเบิ้ง น้องหมูแคะ หมูยังก็ทองไงแถมเบิ้งดิล่ะนี่แหละดู นี่แหละพี่น้องแวะมาเที่ยวกันเยอะๆนะเจ้าค่ะ คลิปนี้ก็ไปซับนี้กันเด้อพี่น้องเด้อ